สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในงาน พี เอ Innovation and เค เอ็ม Day พี เอ สาม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ปีนี้นะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สาม ภาคใต้ จังหวัดยะลา เราจัดกันอยู่ที่โรงแรมสิทธินาถแกรนด์วิว จังหวัดพัทลุงค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมบรรยากาศภายในงานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์นะคะ ผู้ที่เข้าร่วมงานกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะคะกับความรู้สึกวันนี้ที่ได้มาในงานในวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ว่าเห็นน้องๆก็มีความแนวคิดมีแนวปฏิบัติ ได้ส่งเสริมนวัตกรรม แล้วก็ ผู้บริหารก็ให้ความสำคัญก็ ขอบคุณมากที่มีโอกาสแบบนี้นะครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ วันนี้ได้เห็นอะไร มากมายที่ว่าเพื่อนๆในองค์กรได้มีแนวคิดต่างๆ เพิ่มศักยภาพให้เราด้วยครับ
รู้สึกยินดีครับ แล้วก็ อยากให้จัดแบบนี้ตลอดไปครับ
ค่ะ
รู้สึกดีมากๆค่ะ มีการจัดงานที่ยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็มีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะว่านวัตกรหลาย ๆ กลุ่มนะคะ ก็ได้มาแสดงความสามารถในงานนี้ค่ะ
แล้ววันนี้ได้รับอะไรไปบ้างจากการจัดงานในครั้งนี้คะ
ก็ได้ดูบูธนวัตนวัตกรรมใหม่ ๆ ค่ะ ที่เอามาจัดแสดงแล้วก็เพื่อจะนำไปต่อยอดในที่ทำงานค่ะ
สอบถามนะคะวันนี้การจัดงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับ เป็นการขยายผลนวัตกรรม สามารถสู่ยกระดับองค์กรไปสู่ระดับสากลได้ครับ
การจัดงาน Innovation and เค เอ็ม Day พี เอ สาม สองพันยี่สิบห้า เป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศภายในงานนะครับ สนุกสนานครับ มีความรู้ได้ความรู้ครับ แล้วก็เป็นกันเอง อย่างเงี้ยครับ อยากให้จัดแบบนี้ มีความเป็นกันเองนะครับ มีความสนุกสนาน
รู้สึกแบบเอ่อเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะ มีประโยชน์กับองค์กรนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพิธีกรสวยมากเลยครับ
รู้สึกประทับใจมากเลยครับ
มีอะไรบ้างคะ
พิธีกรสวยมากครับ ครับ
ก็บรรยากาศดีครับสดใสเลยครับวันนี้บรรยากาศสบายๆครับทุกคนแต่งตัวสบายๆชุดสีดำกางเกงยีนนี้เป็นธีมที่โอเคเลยครับปีนี้สบายมากครับ
บรรยากาศทันสมัยมากค่ะนำ เอ ไอ มาใช้นะคะ พนักงานทุกคนก็ได้ได้รับความรู้นะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้ในการทำงานของ พี เอ ของเรานะคะค่ะ
จัดแสดงบูธนวัตกรรมในปีนี้ค่ะ
ก็รู้สึกยินดีมากนะครับที่ทางคณะกรรมการนะครับเล็งเห็นความสำคัญของการทำงานหน้างานครับ ก็สิ่งประดิษฐ์ที่เราผลิตขึ้นมาถือว่าแสดงว่าได้แก้ปัญหาหน้างานได้จริงครับ จึงได้รับความสำคัญมาจัดบูธงานในงานนี้ครับ
ก็อยากให้ ทุกๆส่วนนะคะคิดค้นนวัตกรรมเพื่อที่จะช่วยอำนวยในการสะดวกในการทำงานของเรานะคะ นวัตกรรมอะค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มัน ใหญ่โตแต่แค่เป็นการจัดกระบวนการทำงานของเราอะค่ะเพื่อที่จะให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ มาคิดค้นกันเยอะๆนะคะ เพื่อองค์กรของเรานะคะ
ก็อยากให้มาสัมผัสบรรยากาศจริงๆในงานนะครับ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าคนมาเยอะแล้วก็ ปีหน้าก็อยากให้มาร่วมงานมาจัดบูธอะไรกันเยอะๆเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นแล้วก็แบบทันสมัยมากเลยค่ะ เหมาะสมกับเป็น Inno ของ พี เอ ต่อสามค่ะ
อยากเชิญชวนผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมงาน หรืออยากจะเป็นนวัตกรในปีถัดไปอย่างไรบ้างคะ
ก็อยากให้น้องๆอ่าพี่ๆ เพื่อนๆ พนักงาน พี เอ ทุกคนนะคะในในต่อสามเนาะได้เข้ามานะคะได้ได้นำเสนอถึงนวัตกรรม หรือว่าความคิดใหม่ ๆ ของเรานะคะ เพื่อนำพาองค์กร แล้วก็เป็นงานที่สนุกด้วยค่ะ ได้เปิดเปิดโลกทัศน์ของเรานะคะ เชิญชวนน้องๆค่ะ
ผลรางวัลจะเป็นอย่างไรก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะถามหน่อยได้ไหมคะเป็นอันนี้เป็นนวัตกร หรือเป็นผู้ร่วมงานหรือเป็นนวัตกร